ครับ เราจะมาเรียนรู้เรื่องของ Green Screen หรือ Chroma Key นะครับ ในแอป KineMaster เนี่ย ขั้นตอนแรกนะครับ ไปที่ Layer นะครับ แล้วก็ไปที่ Media นะครับ จากนั้นนะครับ ตัว Chroma Key เนี่ย จะถูกเก็บไว้ที่โฟลเดอร์วิดีโอนะครับ แตะหนึ่งครั้งนะครับ เห็นไหมครับ ตัว Green Screen หรือตัวคลิปวิดีโอที่มีฉากเขียวพวกนี้เราสามารถนำไปใช้ได้นะครับ ขอยกตัวอย่างสักตัวนะครับ เรานำมาใช้นะครับ ก็ลากเข้ามาเลยนะครับ ไปที่ Chroma Key นะครับ แล้วก็เลือกเปิดนะครับ เห็นไหมครับ แล้วเราก็แตะใช้นิ้วหัวแม่มือนะครับ นี่ครับ สองนิ้วนะครับ แตะที่พื้นที่การทำงานของวิดีโอนะครับ แล้วก็ขยายนะครับ ขยาย ขยาย เห็นไหมครับ ถ้าทำแบบนี้เราก็จะได้เต็มหน้าใช่ไหมครับ แต่ทดลองดูแบบนี้นะครับ เอาแค่นี้ก่อนนะครับ โอเคนะครับ จะลองไปรันดูนะครับ ก่อนอื่นขอลดเสียงของตัว Green Screen ก่อนนะครับ เพราะว่าตัววิดีโอที่อยู่ใน Green Screen นะครับ มีเสียงด้วยนะครับ โอเคนะครับ ลองเล่นดูนะครับ
ครับ ก่อนที่เราจะไปตัดต่อกันนะครับ อย่างแรกที่อยากให้ทุกท่านทำก็คือ เคลียร์ข้อมูลออกจากโทรศัพท์มือถือของแต่ละคนนะครับ
เห็นไหมครับ ตัว Green Screen ที่เรานำมาเนี่ย ก็จะมีตัวเอฟเฟกต์หรือลักษณะแบบนี้แหละครับ นะครับ เราสามารถไล่ดูได้นะครับ ถ้าเราไม่ต้องการก็ลบออกแค่นั้นเองนะครับ ลองดูอีกสักตัวหนึ่งนะครับ นำเข้า Green Screen นะครับ ไปที่วิดีโอเหมือนเดิมนะครับ เกี่ยวกับพวกข่าวก็มีนะครับ ก็มาขยายนะครับ จากนั้นก็ไปที่ Chroma Key นะครับ กดเปิดนะครับ แตะถูกหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็อาจจะไปลดเสียงลงนะครับ ลดเสียงที่มาจากวิดีโอของ กรีนสกรีน ลงนะครับ แล้วก็ลองเล่นดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไง
ครับ ก่อนที่เราจะไปตัดต่อกันนะครับ อย่างแรกที่อยากให้ทุกท่านทำก็คือ เคลียร์ข้อมูลออกจากโทรศัพท์มือถือของแต่ละคนนะครับ
เห็นไหมครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับแบบอื่นก็มีนะครับ แบบที่เป็นลักษณะของการเปลี่ยนฉากนะครับ ลองเข้ามาดูนะครับ นี้นะครับ ไปที่โคม่าคีย์เหมือนเดิมนะครับ ก็ลองเล่นดูนะครับ
ครับ ก่อน
เห็นไหมครับ การเปลี่ยนฉากแบบนี้กำลังเป็นที่นิยมมากนะครับ ในปัจจุบันนะครับ ถือว่าเป็นลักษณะของการเปลี่ยนฉากแบบศิลปะนะครับ ครับ
ครับ ก่อนที่เราจะไปตัดต่อกันนะครับ
แบบนี้ก็นำมาใช้ได้นะครับ ทีนี้เราจะเอาตัว Green Screen พวกนี้ที่เป็นวิดีโอนี้มาจากไหนนะครับ ให้ไปที่ตัวนี้นะครับ ร้านค้านะครับ แล้วก็มาเลือกตรงนี้นะครับ ตรงวิดีโอเนี่ยนะครับ รอดาวน์โหลดสักครู่หนึ่งนะครับ จะมีให้เลือกนะครับ พอสมควรนะครับ ก็เลือกมาใช้งานได้เลยนะครับ แบบที่ต้องการนะครับโอเคนะครับ อาจจะเลือกเป็นยกนิ้วอย่างเงี้ยมานะครับ ก็มาดูตัวอย่างก่อนก็ได้นะครับ นี้เราสามารถไปเพิ่มลูกเล่นของวิดีโอเราได้นะครับ ก็ดาวน์โหลดมาเลยนะครับโอเคนะครับ แล้วก็ไปที่มีเดียนะครับ แล้วก็วิดีโอนะครับ เลือกเข้ามาเลยครับ ครับ ต้องการแค่ไหนยังไงก็เลือกเข้ามาได้เลยนะครับ จะต้องการแค่แขนไม่เยอะนะครับ ก็ได้นะครับ ก็ไปที่ Chroma Key นะครับ แล้วก็กดเปิดนะครับ นะครับ เราก็จะเห็นว่าเวลาเราเล่นไปเนี่ย มันจะเล่นแบบไหนนะครับ เลื่อนดูและได้นะครับ จะเล่นแบบนี้นะครับ ก็ทดสอบดูนะครับ
ก่อนที่เราจะไปตัดต่อกันนะครับ อย่างแรกที่อยากให้ทุกท่านทำก็คือ เคลียร์ข้อมูลออกจากโทรศัพท์มือถือของแต่ละคนนะครับ เพื่อให้มีพื้นที่ในการจัดเก็บข้อมูลเพิ่มขึ้น
นี้ก็ได้นะครับ ก็ขอให้แต่ละท่านน่ะ ลองไปดาวน์โหลดตัว กรีนสกรีน พวกนี้มาเล่นดูนะครับ เพื่อที่จะได้รู้ว่าในวิดีโอของเราเนี่ย ตัวไหนที่เหมาะที่จะนำมาลงหรือใช้งานนะครับ ไม่ใช่ว่าทุกตัวจะเหมาะกับทุกงานนะครับ ก็ต้องพิจารณาตามความเหมาะสมของแต่ละงานนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ